แต่หลังซ้ายเจอ วอลในวอลในวอลใน
เป็นโลเป็นโลเป็นโล
เล่นในท้ายเล่นในท้ายปืนได้เปรียบ
มิดอยู่สองตัวมิดอยู่สองตัว
รู้ได้ไง โอ้ย
หัวแตก
ซ้ายมิดแตก
หนึ่งหนึ่งหนึ่งข้างหลัง
มิดแตกแล้วนะ
นัดนับดูตรงนี้นะ
ตรงไหนวะ
พี่นะพี่นะ
ฮิวฮิวฮิวพี่หมิงฮิวฮิว
ฮาร์เบอร์น่าจะหลังฮาร์เบอร์น่าจะไปหลัง
One enemy remaining.
รู้ได้ไง
อยู่หน้าพี่เก็บปืน
สวยพี่
เราตัดปะ
เอาเลยพี่มันมีปืนผม
ไปนู่นแล้วเสียปืนอย่าเสียปืนหลังซ้ายหลังซ้ายหลังซ้าย
Target spotted.
ท้ายมีเลยนะ เฮ้ยสองตัว ในท้ายสองตัว เฮ้ยมึงไม่แพ้สักคนนะเฮ้ย
Spike down B.
มีรู้
I got the spike.
เดี๋ยวหน้าโดนขังพี่
วอโดดได้วอโดดได้
See ya.
ผมจะตายแล้ว
Player standing.
โอ้ยแม่งไม่ตาย
วอมึงวอแบบไหน วอแบบใด
วอลแบบรีบ
Make them regret their choice of profession.
ออกไหม
นี่กูเองไอ้เหี้ยแทนไม่รู้เรื่องพวกมึงเนี่ย
ใครถือ
แผ่นไม่รู้เรื่อง
ไม่ได้ถือ
ไอสัตว์แผ่นไม่รู้เรื่อง มึงกับบอไม่รู้เรื่อง
มึงไม่ยอมแทนสักทีอ่ะ
มึงไม่ยอมแผ่น
มึงแทนปุ๊บกูก็จะได้วอลลง
แล้วมันแผ่นได้ไหมวออย่างนั้นอ่ะฮะมันแผ่นได้ไหม
ดูดิเดี๋ยวกูทำให้ดูนี่ไอ้พวก ไม่รู้เรื่อง ตายเปิดใจ
เปิดซ้ายอะไรมันถือ Spectre รอแล้ว ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ดันให้ดันให้ไป
ฮะ
หนึ่งสองสโมกอะไม่มีอะน้อง
Blocking sight.
เออวาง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 สวยถอยนะถอยนะ
เฮ้ยหลังบ้านเราตัวนึง
เล่นเล่นข้างหลังเล่นข้างหลังผมเล่นข้างนอกผมเล่นข้างนอก
ด้านหลังมาตัวนึง
Healing you.
สวยน็อต
กู
ตรงกูมากัดตรงกูมาตรงกูมา
สวยกูแตก
ข้างบนข้างบนหัว
เจ็บฮาร์เบอร์เจ็บฮาร์เบอร์เจ็บฮาร์เบอร์เจ็บ
เดี๋ยวผมเอาได้พี่ฮาร์เบอร์
เฮ้ยช่วยกันหน่อย
ไอ้กัดแอบแอบตรงเมื่อกี้อะไรดีแล้วกัด
Last player standing.
ฮาร์เบอร์อยู่ข้างนอก กูหลอกกูหลอก
หืม
โอ้ยเล่นหลอยว่ะ
ขอบคุณครับ
เจ็ดซิ่งนี่ว่ะ
จริงกู
ฝั่ง
สุดจัด
โน้นไอ้เหี้ยฝั่งโน้นฝั่งโน้น
ฝั่งนู้นไม่มีเจ็ตหรือเปล่า
ฮาร์เบอร์เลยหนึ่ง
อ๋อ
เดี๋ยวหนึ่งเหรอพี่ผมศูนย์
ไม่หมายถึงว่าไอ้ที่ การจริง
Their teeth will chatter in the cold.
อ๋อผมบอกว่าเดี๋ยวฮาร์เบอร์ผมเอาเองเว้ย เหี้ยยิงไม่โดนสักเม็ดเลย
ไม่โดนสักเม็ด
แบบมั่นใจจัดอะใจมาแล้ว
โอ้เดี๋ยวก็เอาไปโยนทิ้งอีกไอ้เหี้ยแล้วจะถือไว้ทำควยเลยฮะ
กูเคยเอ้ากูเคยทำแบบนั้นเหรอ
แล้วไอ้ยุทธไปเล่นกลางดิให้กู
กูต้องไปโยนบอลไงเดี๋ยวเออ
ไม่เป็นไรกูสแกนไซต์
ได้ได้
ทำไมอ๋อโอเคจะกินเพี้ยเหรอ
เพี้ยที่หน้ามึงเนี่ย
การรอแดนนะเดี๋ยวกูสแกนปุ๊บมึงแดนเข้าเลยนะ
เออขอเก็บออฟได้ไหม
ใกล้ใกล้ใกล้
ขอเก็บออฟได้ไหม
นี่สัตว์หน่อย
เอาเลยเอาเลย
สแกนก่อนสแกนก่อนสแกนก่อน
แต่หลังซ้ายเจอวอลหน่อยวอลหน่อยวอลหน่อยสวยมากน้องวางวางวาง
เป็นรูเป็นรูเป็นรู
เล่นในไทยเล่นในไทยปืนได้เปรียบ
mid อยู่สองตัว mid อยู่สองตัว
รู้ได้ไง โอ้ย
หัวแตก
Oops.
ตาย mid แตก
เอ้ย หนึ่งหนึ่งหนึ่งข้างหลังมัน
mid แตกแล้วนะ
นัดนัดมึงดูตรงนี้นะ
One down.
ตรงไหนวะ
พี่นะพี่นะพี่
ฮิวฮิวฮิวพี่หมิงฮิวฮิว
Harbor น่าจะหลัง Harbor น่าจะไปหลัง
One enemy remaining.
รู้ได้ไง
ก็อยู่หน้าพี่เก็บปืนอยู่
สวยพี่
รอตัดปะพี่ไง
เอาเลยพี่มันมีปืนผม
ไปเลย
เอา
Aw, thought you'd try harder.
เฮ้ยเฮ้ยอย่าตายอย่าตายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Gun here.
Now they have a reason to be afraid.
เออเมื่อกี้เก็บสี่
ดีก็ดีแล้วเดี๋ยวศูนย์
เฮ้ยพี่หมิงมันแรงแพทจริงหรือเปล่า
ส่งของให้ขนาดนี้ คำชมเลยสักนิด
คนส่งก็ส่งไปดิ
แค่นั้นแหละ
อย่าคนส่งก็ส่งไปดิสัส
เดินนะเดินนะ
พี่กูไม่ได้เครดิตเลยยังไม่สนใจพี่กูเลย
มันโปรหรือเปล่า
ลองยิงแท็บเมื่อกี้เราหาแท็บมีไม่มีตัว
สแกนก่อนสแกนก่อน
ฮะ
เอายังพี่เอง
เออ
สแกนเลย
ไป
I'll find you.
Harbor เจ็บพี่ผม
โอ้ยเนี่ยเกือบตายเกือบตาย
ไอ้กายไปฆ่าอยู่
ผมไม่ไหวผมไม่ไหว
ฮิวฮิวมายุดวิ่งมาฮิวยุดวิ่งมาฮิว
โดนไป101แล้ว Harbor 101 Harbor 101
ได้ตัวเดียว
เล่นในสายเล่นในสาย
ไอ้นี่พี่คอหลังให้อยู่โอ้40
ไม่มีแล้วยศ
ไม่โดน
แล้วมึงจะกลับไปไง
You fought well.
โอ้ย
ช่วยหน่อย
Last player standing.
เอา
สิ้นสุดเขามาช่วยหน่อย ไอ้เหี้ยภาพเดียวกับไอ้น็อตเลยไอ้สัตว์กลางโลกทำไม
เดี๋ยวผมตัดให้สามตัว
โอ้ยมันอมแตกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวผมตัดให้สามตัวพี่ไว้ใจผมโอ้มันไม่ออกมาดิพี่
-66แต่-78
ไม่งั้นผมตัดให้แล้ว
Can you even punch a ghost?
เหี้ยกูเห็นนัวอยู่ข้างในกูก็นึกว่าอย่าเอ้ยฟรีแล้ว
มึงไปเล่นข้างในเดี๋ยวกูเล่นข้างนอกเอง
เฮียการไม่
เอ้ยนอน
overheat เกินเมื่อกี้
กูจะจ่ายของได้กูเล่นข้างนอก
กูตึงจัดอะ
ใจอะไรใจเงิน
เดี๋ยวมันไม่เข้าข้อ
mid to B ก็ได้ mid to B ก็ได้
โลตัส
เออ
ในมิดให้ ไม่มี smoke กันดิไอ้การ smoke ไว้หนึ่งลูกหนึ่งดิ
แล้วไม่ออกช่วยยิง กันเหรอ
Spike down mid.
ยิงอยู่ ยิงไม่โดน
โอ้ยิงกันไม่โดนเลยเหรอ
<laughs> ไม่โดนเลย
Last player standing.
99สองตัวเลย
โอ้ 124
โอ้ยโอเมนเจ็บมากโอเมน
ไอเนี่ยไอตัวใหม่ไอตัวที่เฮอร์เบอร์อ่ะ79
114 โอเมนเม็ดเดียว
ไอเลน่า99
Blocking sight. Blocking sight. I got the spike.
หน้ามึงกัด
มามา
Flawless.
โอ้ว้าว
โอ้ คมมาก
การ์ดไป smoke ตรงนี้ให้เพื่อนหน่อยดิน้องชาย
ยิงจัด
They think themselves are equals.
ตรงไหน
ตรงนี้ดิ
ทีเราไม่มีสโมก
They are mistaken.
ไม่ถ้า
ทีมมีคนเดียวที่ smoke ได้
ไม่ใช่ถ้าไปปิดไว้เดี๋ยวก็แบบไปบังลายจะยิงหัวมันไง
<laughs> โอ้ย
โอ้
ตายห่ากันหมดแล้วมึงไม่เห็นเหรอเมื่อกี้
เออ
<laughs> เออก็นึกว่าจะเอาอยู่เดี๋ยวไปสโมกปิดเอ้ยเดี๋ยวการ์ดกูยิงอยู่อะไรอย่างงี้ไม่ใช่
สัตว์
ตัวน่ะตรงนั้นน่ะ
ตายหาหมด ไอ้น็อตจะเล่นกลางใช่ไหม
Their line can't hold forever.
ไม่อะ
เดี๋ยวกูเล่นเองกูเองกูเองปล่อยกูเอง
เดี๋ยวก็เหลือสี่คนอีกโอ้
เอาเหลือสี่คนก็ชนะให้ได้อยู่
กูเห็นนะ
แถบนะมี
กูเห็นนะ
หนึ่งสอง ไป
Where are Wall raised. Bring them down.
ไอสัตว์
หลังนี้หลังนี้หลังนี้
สัตว์เอ้ยเขี้ยนี่คมหายเลย
ไอ้เหี้ยนับบอลมี รูไอ้ สัตว์
ไอ้การ์ดก้มหน้าไว้
กลางแตกกันนะพี่ข้างหลัง
Last player
โ
โอ
standing.
ห้
ย
อุ้ย
ไม่สโมก
บอลมีรู
เนี่ยทำไมพวกนี้มันยิงแต่หัวเลยวะ
มันมีรู
เริ่มแล้ว
ของแท้
มันมีร
เริ่มเชื่อแล้วว่าแพท
ู
รีบไงกูรีบวอย
กูลืมไป
What will it be this time?
ไปเอไป
ไม่คนอื่นวางไว้ไอ้น็อต
Have any patterns emerged yet?
มึงต้องให้คนอื่นวางแล้ว
กู กูวางดีกว่าน็อตแล้วมึงก็ไปเล่นที่อื่นไปเล่นกลาง กูไม่ไหวอ่ะกลาง
ไม่ต้องใช้บอยน็อตในการวางเพราะเราไม่
ไอ้ยมึงขำเหี้ยเหรอวะ
เออมันทำหลายอย่างพร้อมกัน
ไอ้เหี้ย
กูเองกูเองกูกลางเองพวกมึงเข้าไป
กูมิดกูมิดไม่ไหวอ่ะ
แล้วกูสแกนลูกหนึ่งแล้วก็มึงก็เข้าไปกัน
เออเออ
สตาร์ทหน้าใกล้ให้ไปวิ่งเร็วเลยนะเช็คขวาเช็คขวาด้วยนะ
เปิดก่อนเลยมึงไอ้ กัสรีบไป
I'll find you.
เช็คขวาด้วยเช็คขวาด้วย
มีมี
แต่
เฮ้ยไอ้เหี้ยในสโมกแม่งรอเลย
78
Spike down A.
มากันหมด
เฮ้ย
โอ้ยอะไรไอ้เหี้ย
ผู้หญิงโหไว้ก่อนเดี๋ยวเพิ่ง
กูก็ไปกับมึงอะไอ้สัสพร้อมกันเลย
เหมือนมันได้แบบแล้ว
เฮ้ย หวานหวานเฮีย
โอ้โห ตัวเดียวไว้ไอ้หนึ่งจะตายมาแล้วมีแฟด ขาวขาวขาว
Last player standing.
อ้าว
One enemy remaining.
แล้วทำไมไอหนึ่งไม่ตายอ่ะ
Spike down mid.
โอ้ยอย่ากดอี
ลูกหมดลูกหมด
I have the spike.
เหี้ยนี่อยู่ไหนวะเนี่ย
หาเบอร์เล่นบีไม่รู้ว่าโยกหรือยัง
สุบ
เล่นมิด
เมียดเข้าหลัง อู้อู้
คมก็ด้วยที่หนึ่ง
อู้
แม่งเซอร์ไพรส์ไอสัตว์เดินเข้าไป
พ อพอพอส่งเหมือนแบบรีบส่งไปรับกระสุนไงไม่รู้ ค่อยๆเล่น
มันโดนตันนั่นน่ะพวกมึงยิงมันไม่โดน
โอ้ยพี่มันไม่โดน
เข้าไปหัวใสกิ้งเลย
โดนโดนมันขึ้นในเนี่ยมันขึ้นมาศัตรู
เฮ้ยบอกว่าไม่โดน โอ้ย
ใส่กิ้งเลย
เดือเดือ
โอ้ยล่อหมดแม็กเลยโดนสตันยังไง
แล้วสามหัวเก็บไปอ่ะ
You want to play? Let's play.
มามามาหนึ่งสองไอ้การดมึงสโมกก่อนเข้าดิดิหนึ่งสองสามไป
โอเค
No charges left. Enemy spotted B.
แพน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 
ไปหนึ่งด่วนเลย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 
โอ้ยเฮีย market สองตัว
พี่หมิงระเบิดอยู่กับพี่หมิง
เอ้าเหี้ยเอ้ย
เฮียไม่มี Prowler
ฮะ
Last player standing.
สัตว์ยิงมันไม่ตาย
ลูกบอลอีก
เดี๋ยว
เหี้ย
เย้ยกูยิงโอเมนไม่ตาย
โอ้ยจะไปบอกอยู่กูอีกไม่รู้เลยว่าบอกอยู่
Again.
อะ
Their
เสียเวลาที่ไหน
ไป
And the track is fresh.
อ้าว
โอ้ยเสียเวลา
ไหวไหวไหวเรายังไม่ได้รองรับเลย
โอ้โหสอง smoke
เออไอ้การก็ยิงไปตั้ง9ตัว
โอ้ย พี่มันหมดโปรโมชั่นแล้วพี่
นี่เดี๋ยวหัวคมๆหนึ่งเม็ด ให้เม็ดเดียวพอ
Our carrier's dead.
นี่เม็ดเดียว
Spike down mid.
แคบแคบแคบ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
นี่ เอาไปหนึ่งเม็ด เอาไปหนึ่งเม็ด
นี่เซน
เป็นอะไรเฟสไซย่าเหรอ
อัตรายิงโดน100%
พีค100%เข้าหัว
market market เข้า
Last player standing.
นี่
นี่ step เขาดีนะเดี๋ยวนี้
Flash out. Got the spike.
โอ้
อื้อหือมันโฉบอย่างนี้สัตว์ หัวหน้าวิ่งเข้าเอไปเลยวะ
Make their fear your weapon. Or use a gun, whichever.
มันเล่นมิดสองตัวเราไม่มีระเบิด
มาเดี๋ยวการเล่นไม่เองเพราะการ
เอาไปทางนู้นดิเอาไปทางนู้นเอาไปทางนู้น
เพราะการตึงจัดอะ
ผมจะสไนวัดอ่ะ
ใช่
ได้เล่นไหมเนาะ
ให้เม็ดเดียวพอ
คนละนัดเนี่ยยังไงแม่งก็ตาย
ตันให้แล้ว
Stay focused.
ตันเราเล่นเลย วัดแม่งเลยวัดสุดไม่เอาทรง
Where are you?
เฮ้ยโดน
Good attempt.